สวัสดีครับ มาดูฮีโร่กันครับ ฮีโร่นะ งวดที่แล้ว 01 0 อยู่บน 1 อยู่ล่าง จับคู่เข้าไปที่ 1551 เด้อ 9 ก็เข้าไปที่คู่โต๊ดเนาะ 92 จับคู่กัน อันนี้ก็เข้าไป 0 กับ 1 เนาะ นี่ก็ 51 9 อยู่บนเนาะ อันนี้ก็ไม่เข้าเนาะ งวดที่แล้ว เข้าแค่ 2 ตัว แค่นี้ ข้างหลังนี่ส่วนมากเข้าดีนะ ข้างหลังนี่มันจะเข้าดีหน่อย นี่ 51 ตรงๆ เห็นไหม อันนี้ก็ 15 เนี่ย ก็ไปที่ 15 นี่ให้บนไปออกล่างเด้อ ตรงนี้จะเข้าทุกงวดนะ ตรงนี้นะ 0153 งวดที่แล้ว นี่ มาทั้ง 0 และ 1 นะ ข้อมูลรางวัลที่ 1 ก็เข้าไปที่ 0 เลขท้าย 2 ตัวเข้าไปที่ 5 นี่ 15 51 ตรงนี้ก็ไม่เข้าเนาะ ไม่เข้า ไม่มี 9 ไม่มี 2 โอเค เรามาดูงวดนี้กันครับ สำหรับฮีโร่เด่น อาจารย์โคย อาจารย์โคยก็ 6 7 นะ เด่น 6 กับ 7 นี่จับคู่ 62 63 64 65 72 73 74 75 83 84 85 2 83 84 85 เนาะ เสือตกถัง 6709 เน้นไปที่6กับ7เน้นไปที่6กับ7นะ นี่17 มกราเนาะ นี่ ที่แล้วเนี่ย ที่ให้เน้นเนี่ย แต่มันก็มานะ1เนี่ย ก็จะดึงเด่นมาเนี่ย ดึงมา2ตัวนะ90สสิมา วันนี้2 3 4 9 0 1ไม่มี5นะในนี้นะ เด่นไปที่9กับ0เด้อ90เด้อ หลังมั่ง ข้างหลังมันมีนี่ เด่น9เด่น0เด่น8 908ดู เตรียมเศรษฐี เจ้าสัวเจ้าสัว3 4 6 7นี่ ปลดหนี้ปลดหนี้6190อันนี้ หลวงตาแดงหลวงตาแดงเลขหลวงตาแดง9067มันก็จะชนกันที่960เนี่ย ตรงนี้กิตติมา รางวัลที่1เลขท้าย2ตัว เน้นๆไป พรหมวิเศษ 34 เมื่อกี้ให้ 35 รางวัลที่ 1 67902 1 6 กับ 2 ไป 67 อันนี้เลขท้าย 2 ตัว 56782 ดึงลงมา 46 เรียบร้อย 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 งวดที่แล้วเข้าแค่ตัวเดียวนะ แม่นคมชัด ดูชัดๆ 908 มันก็จะคล้ายๆกับชุดนี้เนาะ 908 หวยบนดิน หวยบนดินงวดที่แล้วเข้าไปที่ 51 รวมดาวกระจาย มันเยอะนะ ห้าตัว แล้วงวดที่แล้วมาแค่ 5 ตัวเดียว จับคู่กันก็ไม่ได้เนาะ เริ่มไปที่อาจารย์โกยแล้วกัน 67 นี่เด้อ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยคลิปแรกของฮีโร่เลยงวดนี้ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีปีใหม่กันครับ สวัสดีครับ